คือไม่มีหน้าอกเลยค่ะ ไม่มีเนื้อนมเลย แบนเรียบไปหมดเลยค่ะ บาร์คือแบบเล็กสุด สวัสดีค่ะ ชื่อข้าวฟ่างนะคะ คือไม่มีหน้าอกเลยค่ะ ไม่มีเนื้อนมเลย แบนเรียบไปหมดเลยค่ะ บาร์คือแบบเล็กสุด ดูในเพจอะค่ะ เพราะว่าดูจากรีวิวเยอะแล้วก็เพื่อนเคยมาทำด้วย
อ๋อ ค่ะ
ประมาณ 2 อาทิตย์ได้ค่ะเพราะว่าคิดจะมาทำนานแล้วค่ะ
อืม
500 ซีซีของโมติว่าค่ะ พอใจมากค่ะ สรีระคือเป็นสัดส่วนมากขึ้นนะคะ
ค่ะ
ดีกว่าแต่ก่อนเยอะเลยค่ะ ทั้งเรื่องการงานอะไรทุกอย่างก็คือดีขึ้นหมดเลยค่ะ ถ้าเราสวยแล้วอะไรก็เข้ามาหลาย ๆ อย่าง อยากแนะนำสำหรับคนที่ไม่มีหน้าอกนะคะ อย่าคิดนานนะคะ คือให้รีบมาทำเลยค่ะ ก็คือถ้าทำแล้วชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปแล้วค่ะ happy มากเลยค่ะ